เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสุชาติชมกลิ่นอัดธนาธรหยุดทำลายประเทศหลังโพสต์บิดเบือนกลไกร่างกฎหมายแรงงานอนาคตใหม่ถูกตีโต สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสุรเชษฐ์พรรคก้าวไกลค้านต่อสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวแนะนำทำ พี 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 Gross Cost คือทางออก สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที CIMB ไทยคาดเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวดีขึ้นปีหน้า สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองปัจจัยบาทแข็งน่าห่วงกว่าสถานการณ์การเมืองฉุดการฟื้นตัว สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสสอ.เร่งพัฒนาอุตสาหกรรมไทยรองรับการปรับตัวสู่วิถีใหม่ New Normal พร้อมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานขับเคลื่อนระบบ Big Data ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพบศพหญิงสาวพนักงานร้านคาราโอเกะถูกฆ่าหมกพงหญ้าริมถนนในพื้นที่ตำบลคูอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาคาดเป็นฝีมือสามีเพราะเป็นคนมารับออกไป
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup